ฮัลโหลมากับอีกหนึ่งคลิปพอดีว่าจะพามากินขนมจีนหนึ่งร้านชื่อร้านป้ามัยร้านนี้ก็อร่อยร้านนี้ที่นี่ตอนเช้าจะกินขนมจีนกัน มีไก่ แล้วก็ขนมจีนเขาตักเองเนาะตอนจานอันไหนอันนี้อะไร
ใช่ใช่ อันนี้เราเลือก
นี่เขาให้เราตักเอง
เจ้าหลงโซดา
อันไหนคือหวานอันไหนคือหวานที่ไหน ถ้าเรากินน้ำหวานเนี่ยน้ำหวาน
ไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
น้ำหวานอันไหน
ใช่
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปตัก
ราดอีกราดอีก
ใน
เอาราดอีกใช่ไหม
ได้เลยท่วมๆเลย
มันไม่ท่วมมันไม่อร่อยหรอก
หรอ เยอะขนาดนั้นเลย เดี๋ยวไปใส่ผักกัน
จะตก
อ๋อที่โต๊ะมี พอแล้วมีอาหารไปไม่ต้องแล้ว นี่โอ้โห นุ่มมาก เดี๋ยวจะได้ลองชิม ช้อนไม่มีเฮียโบแคปไว้ก่อนก็ได้ นี่มาแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดู เป็นน้ำหวานน้ำเขาเรียก
เบียร์
น้ำหวานเหรอ
น้ำพริก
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 อร่อยเป็นแนวแบบ ใต้นิดๆไม่เผ็ด
หวานหวานอร่อยดี
ก็อยากจะกินแต่อิ่มมากเลยกินตรงนั้นเยอะ
จริงๆอ่ะที่เนี่ยมีอีกหนึ่งร้านชื่อร้านอะไรนะที่เราไปตอนแรกก็ดัง ร้านป้าติ่งส่วนร้านนี้ก็อร่อยเพราะร้านนี้กวางเคยกิน
ได้ไหม
ป้าติ่งก็หยุด แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือไก่ทอดเขาจะกินกับไก่ทอดกัน
เออต้องกินไก่ทอดเอานะเอาไก่ชิ้นไหมอะน้อยไปเปล่า
ทุกคนไม่ให้ถ่ายหน้าให้ถ่ายหน้าสดาคนเดียว
ไม่ได้
เมื่อกี้โดนหน้าฉันไปละ
หน้าแบบมาสดกันเลยก็เลยทุเรศทุรังต้องทำใจนะ
ต้องกินกระเทียมดองด้วยอ่ะ
อุ้ยนี่
นี่ไงนี่ไง
หนังหลุดมาแล้ว ต้องกินทั้งหนังมันจะได้ฟิน ไก่อร่อยหนังมันจะกรอบมากๆวางไม่มีน้ำจิ้มหรอ
มี จิ้มไก่เหรอ
อร่อยเดี๋ยวครับไปก่อน พี่นามันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากะทิเนื้อ
กะทิเนื้อแล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อยเผ็ดเผ็ดหน่อย
พี่น้ำบอกอร่อยเผ็ดๆหน่อยใต้ๆชอบมาก แล้วกวางกินอะไรอ่ะ
น้ำยำถั่ว
น้ำยาเหมือนกันเหรอน้ำ
น้ำพริกไงน้ำพริกหวานอ่ะ
น้ำพริก
พริกเหมือนกันโอเค
ใช่
เฮียโบก็กินน้ำหวาน เดี๋ยว สะพรึงหน้าสไลด์แล้ว
เสน่ห์ใต้จะมีอารมณ์แบบมีความเผ็ดแบบ
นี่
ยังไง
มีความเผ็ดซ่อนไว้อ่ะ
เออเผ็ดลึก
เหมือนกินไปแล้วก็จะเผ็ดต่ออ่ะ
ตาบวมแดงมากภูมิแพ้ สุดยอด
หน้าตาเหมือนแม่เนาะ
กินไก่
ลูกใครอ่ะ
เสก
หน้าเหมือนแม่เนาะ
พิเศษ มันเป็นมีปัญหาอะไรกันนักหนาคนเนี้ย อันนี้ไหมอ่ะ
อร่อยดีอ่ะ
จริงๆในพวกในของมันแบบที่มันหน่วย
นี่
เหมือนคล้ายๆกับน้องไก่เค้ก
คือเดี๋ยว
แต่ถ้าน้ำยาป่า
คือที่เนี่ยตอนเช้าๆเขาจะกินติ่มซำกันแล้วก็ขนมจีนแล้วก็
ต้องกิน อุ้ยมีสับปะรดด้วยโหน่ารัก
ไก่ทอด
เนี่ยมีอุ้ยขอโทษ
ก่อนหน้านี้สดา ตอนแรกจะพาไปร้านป้าติ่ง แต่ว่าพอร้านนั้นน่ะเป็นร้านแบบว่าเหมือนร้านดังแล้วก็ออกรายการเยอะอะไรเงี้ยแต่ร้านเนี่ยกวางเคยกินกวางเขาบอกว่าอร่อย
อุ้ยปลาเป็นอะไรเนาะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยแต่ว่าร้านป้าติ่งเนี่ยเขา เจแล้วก็เลยน่าจะปิด
แล้วดูน้ำจิ้มดองอะไรเงี้ยเหรอแล้วแต่คนชอบดองอะไรเงี้ยเราชอบสดว่ะ
แต่ว่าร้านนี้ก็อร่อย
แต่อันนี้อร่อยอาจารย์ คืออะไรนะที่เหมือนกินกับน้ำจิ้มสเต๊ะหมู
แล้ว
เขาบอกพรุ่งนี้เขาปิด
สเต๊ะอ๋อแบบนั้นเหรอ
ตัว
นี่เขามีอาจารย์เครื่องเคียงมาให้เต็มเลย
ปลาจะปิด เออ เออ
เดี๋ยวก็ไปนอนเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนที่ตื่นสายกันมาก แต่นี้อยากมา แบบกิน ของแบบตอนเช้าในเมืองก็เลยตื่นมา
คือโบทกินไหมแล้วนี่ใครกินไก่ไข่ต้มกันเหรอ
สภาพหน้าสด
วันนี้อร่อยโบ๊ทเผ็ด นัว แต่ห้ามร้อนหน่อยนะ
อุ้ยน่ารักเนาะ ไอ้บู
ไก่ทอด เหนียวจิ้มจิ้ม
โบทอึนนะน่ะโบทอ่ะ โบทอึนอึน
คนกินเหล้าเว้ย ลองเป็นกูดิ
คือตื่นเช้ากันมากไงทุกคนอื่นหมดสภาพหน้ากันแบบรุนแรง
อุ้ยนี้แรดชิบหายเลยดูเสือดิ เนาะ
สูงเกิน
มันเดินได้เหรอวะเดินไม่ได้วะ
ไม่ได้คือไม่ได้
สวยอ่ะ คนเยอะมากๆดูบรรยากาศร้าน ตักเองแล้วก็จะมีแบบว่าผักมาให้เราที่โต๊ะ สดากินเสร็จแล้วล่ะจะกลับไปนอนสภาพโซดาน่ากลัวมากโอเควันนี้ไปแล้วนะ กับร้านนี้บาย อ๋อลืมบอกไปเขาจะกินนี่อย่างหนึ่งห่อหมก
พอบอก
เขาจะกินห่อหมกอีกอย่างหนึ่งไปนะจ๊ะกับร้านป้าไม้บาย